สวัสดีค่ะ หมอแจงนะคะ แพทย์หญิงวิสุทธินีเทือกทองค่ะ หมอเป็นแพทย์เฉพาะทางเวชศาสตร์ฟื้นฟูเนาะ เฉพาะทางด้านระบบกระดูกและกล้ามเนื้อค่ะ วันนี้ที่จะมาคุยให้ฟังกันคือเรื่องตะคริว คำว่าตะคริวอ่ะคิดว่าหลายๆคนอ่ะคงเคยเจอและเคยเป็นอยู่แล้ว แต่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่าทำไมฉันเป็นตะคริว วันก่อนเนี่ยเองอะค่ะ หมอเพิ่งเจอคนไข้หมอมา บอกว่าเป็นตะคริว กลางคืนนอนไม่ได้เลยทรมานมากต้องตื่นตลอดทั้งคืน วันนี้หมอก็เลยนึกได้ว่ามาคุยเรื่องตะคริวให้ฟังดีกว่า แล้วก็จะได้เอาวิดีโอเนี้ยไปฝากคนไข้หมอด้วยเนาะ เริ่มแรกก่อนของตะคริวอะค่ะ เราก็ต้องเริ่มรู้ก่อนเนาะว่าตะคริวอะมันสาเหตุมาจากอะไร ถ้าเรารู้ถึงสาเหตุเราถึงจะป้องกันได้ใช่ไหมคะ คำว่าสาเหตุของตะคริวอะหลักๆที่เจอกันบ่อยๆอะมีอยู่4อย่าง อย่างที่1อะค่ะ คือเราใช้งานของกล้ามเนื้อ หนักเกินไป ใช้งานหนักเกินไปยืดไม่พอตะคริวก็กินเหมือนนักกีฬา หรือว่าอย่างเช่น คนที่ขายของแล้วก็ใช้เวลายืนเยอะๆ หรือแม่บ้านที่ยืนนานๆ อันนี้ก็คือใช้งานเกินความสามารถของมันนี่แหละ อันต่อมาอันที่2ที่จะเจอบ่อยก็คือมีกระดูกหลังทับเส้นประสาท พอทับเส้นประสาทปุ๊บเส้นประสาทมันเลี้ยงไม่พอ มันก็จะเริ่มชา พอชาปุ๊บก็เริ่มมีตะคริวกินเหมือนกัน อันที่3ที่จะเจอกันบ่อยก็คือเส้นเลือดมาเลี้ยงไม่พอ เมื่อกี้เส้นประสาท อันนี้เป็นเส้นเลือด เส้นเลือดมาเลี้ยงไม่พอ อันนี้ก็จะมีภาวะตะคริวขึ้นได้ อันสุดท้ายที่จะเจอบ่อยก็คือขาดพวกเกลือแร่ค่ะ ขาดพวกเกลือแร่เนี่ยก็จะเจอในนักกีฬาเนอะที่วิ่งมาราธอนแล้วไม่ยอมกินน้ำเกลือแร่หรือว่ากินแต่น้ำเปล่าเยอะๆ หรือในคนไข้บางคนก็อย่างเช่นมีโรคประจำตัวที่ต้องกินยาขับปัสสาวะ พอกินยาขับปัสสาวะไปเรื่อยๆเกลือแร่มันก็ออกมาด้วย หรือบางคนกินอาหารบางชนิดแล้วทำให้ปัสสาวะบ่อย คราวนี้เกลือแร่มันก็ออกมาเยอะเนาะ พวกนี้ก็ทำให้เป็นตะคริวได้ อันนี้คือสาเหตุหลักๆที่อยากให้ฟัง ต่อมาจากสาเหตุอะค่ะ มันก็จะเริ่มเป็นเรื่องปัจจัยเสี่ยง ถูกไหมคะว่าปัจจัยเสี่ยงอะไร เรามีปัจจัยเสี่ยงนี้ไหมที่จะทำให้เป็นตะคริว ปัจจัยเสี่ยงที่จะเจอบ่อยก็คือ 1 อายุมาก อายุมากนี่บอกไว้ก่อนเลยว่าเจอตะคริวค่อนข้างบ่อยมากค่ะ เราต้องดูก่อนเลยว่า checklist ตรงนี้ผ่านปะ โอเค เราอายุมาก 1 และเราเป็นปัจจัยเสี่ยงอันที่2ตั้งครรภ์ ถ้าตั้งครรภ์อยู่ นึกออกไหมคะ เวลาคนที่ท้องเนาะ บางทีเราก็จะมีบวมๆขึ้นมาบ้างเนาะ มีน้ำหนักที่เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นตะคริวก็จะมาง่ายขึ้นนะคะ ต่อมาสิ่งที่จะเจอบ่อยก็คือ ออกกำลังกายในช่วงที่มีอากาศร้อนเนาะ พวกนี้ก็ทำให้ขาดเกลือแร่ขาดน้ำ การที่จะเป็นตะคริวก็ง่ายขึ้น และอันสุดท้ายที่จะเจอบ่อยสำหรับปัจจัยเสี่ยงก็คือโรคประจำตัวค่ะ โรคประจำตัวที่เจอบ่อยก็จะเป็นพวกกลุ่มโรคเบาหวาน โรคตับหรือโรคไทรอยด์ พวกนี้ก็จะทำให้เจอภาวะการเป็นตะคริวง่ายขึ้น พอเรารู้สาเหตุและปัจจัยเสี่ยงแล้ว ถัดมาเราจะป้องกันมันยังไง สิ่งที่ควรป้องกันนะคะ ง่ายๆเลยคือ 1 ทานน้ำให้เพียงพอคำว่าทานน้ำให้เพียงพอโดยทั่วไปแล้วก็คือได้ยินเนาะว่าทานให้ได้สัก 8-10 แก้วต่อวัน แต่ว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่าขึ้นกับกิจกรรมในวันนั้นๆด้วย อย่างวันนี้ช่วงนี้เดือนเมษาอากาศร้อนมากเหงื่อออกตลอดทั้งวัน กินน้ำแค่ 8-10 แก้วบางทีมันก็ไม่พอ หรือเราไปวิ่งระยะยาวเรากินน้ำแค่ 8-10 แก้วมันก็อาจจะไม่พอ หรือจริงๆเรานอนนิ่งๆอย่างเดียวบางทีก็อาจจะกลายเป็น หรือว่าเรามีโรคประจำตัวเช่นโรคหัวใจกินน้ำเยอะไปอย่างนี้มันก็ไม่ได้ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นพวกนี้เราก็อาจจะต้องปรับให้เหมาะแก่กิจกรรมนั้นๆมากกว่านะคะ อันต่อมาที่จะต้องทำกันแล้วจะช่วยได้มากก็คือใช้วิธีการยืดกล้ามเนื้อ เพราะบางทีเรากินน้ำเพียงพอแล้ว แต่เราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยเราใช้งานกล้ามเนื้อหนักไปไหมเนาะ เพราะว่าเราไม่รู้นี่ สิ่งที่จะแนะนำก็คือเราใช้วิธียืดกล้ามเนื้อป้องกันไว้ก่อนได้เลยค่ะ ยืดกล้ามเนื้อนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะแนะนำว่า ก่อนที่จะเริ่มออกกำลังกายหรือทำกิจกรรม อย่างเช่นวันนี้เราจะไปขายของ เรารู้แล้วว่าวันนี้เราจะต้องไปออกงาน เราจะต้องยืนนานมากๆแน่เลย ก่อนที่จะไปยืดกล้ามเนื้อก่อน ระหว่างที่ยืนทำงานอยู่ให้ยืดกล้ามเนื้อต่อ และช่วงเย็นกลับมาถึงที่บ้านก็ยืดกล้ามเนื้อซ้ำด้วย พวกนี้ก็จะเป็นการป้องกันได้ส่วนหนึ่งนะคะ การยืดกล้ามเนื้อมัดหลักๆที่อยากให้ยืดก็คือกล้ามเนื้อหน้าขา กล้ามเนื้อหลังต้นขา แล้วก็กล้ามเนื้อน่องนะคะ พวกนี้การยืดเดี๋ยวหมอจะมีวิดีโอทำให้ดูอีกทีเนอะว่ายืดยังไงคือยืดที่ถูกต้อง พวกนี้มันก็ต้องอาศัยว่ายืดต้องถูกต้องด้วยนะคะ มันถึงจะช่วยให้เกิดประสิทธิภาพได้ดีที่สุด คำถามถัดมาเลย เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าตะคริวเนี้ยเราควรต้องไปเจอหมอ ถูกไหมคะ ตะคริวเราก็เป็นการเพื่อนบ้านเราก็เป็นทำไมเขาไม่ต้องเจอ เมื่อไหร่เราคิดว่าตะคริวเนี้ยอันตรายจนต้องเจอหมอแล้ว ก็คือถ้าตะคริวนั้นนะคะมีอาการไม่ดีขึ้นมันกินน้ำก็เยอะแล้วยืดกล้ามเนื้อแล้วมันไม่ดีขึ้นเลยเป็นตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะเราควรต้องไปเจอหมอแล้วว่าเฮ้ยมันเป็นสาเหตุจากอะไร เพราะว่าในบางคนอย่างที่หมอบอกไปว่าอาจจะเป็นจากสาเหตุจากตัวเส้นประสาทหรือเส้นเลือดก็ได้ ซึ่งถ้าเส้นประสาทหรือเส้นเลือดไม่ดี มันก็จะต้องรักษาอย่างอื่นต่อไปถูกไหมคะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นแค่กล้ามเนื้อหนักเราใช้งานกล้ามเนื้อหนักเกินไป พวกนี้เราเวลาเรายืดเหยียดดีๆ อาการมันก็มักจะดีขึ้น นะคะงั้นสรุปก็คือหมอขอฝากแค่ว่าเริ่มแรกถ้าเกิดมีตะคริวสิ่งที่ควรต้องทำทานน้ำเพิ่มนิดนึงลองยืดเหยียดกล้ามเนื้อดูก่อนแล้วก็เช็คตัวยากับปัจจัยเสี่ยงของเราแล้วถ้าเกิดอาการยังไม่ดีขึ้นลองไปเจอคุณหมอนะคะเพื่อที่จะได้ดูอีกทีนึงว่าสาเหตุของการเป็นตะคริวเราเป็นยังไง นะคะค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ